ความไม่มีอะไรใส่เลยของเราก็ยังเป็นเพนหลักในชีวิตของสาวเออ
ก็ยังเป็น ใช่
ต่อให้
นี่จะออก ออกออกกล้องยังไม่มีอะไรจะใส่เลยอ่ะ
แต่ว่าไม่ต้องออกจากบ้านนะ ขนาดว่าไม่ต้องออกจากบ้านไม่ต้องไปแบบออกงานอะไรเงี้ยอยู่บ้านก็ยังแบบชุดอยู่บ้านยังเบื่อเลย
เออ ใช่
ว่า
เฮ้ย แต่ว่าแบบอาทิตย์หนึ่งไปซื้อของที่แมคโครสักทีหนึ่งอ่ะ
เออ
ก็ยังไม่มีอะไรใส่นะ
แต่งตัวไหมไปซื้อของแมคโครแต่งตัว
ก็พยายามจะไม่แต่ง เราก็คิดว่าเราใส่หน้ากากแล้วอ่ะ จะไม่มีใครจำเราได้ไง แต่มันก็มีคนจำเราได้อยู่ดีไง
แต่ก็ <laughs> อันนั้นคือหายนะ
ไม่สบายหรอ อะไรอย่างเงี้ย นึกในใจ เปล่าค่ะ ไม่ได้แต่งหน้าเฉย <laughs>
คือคือปกติอ่ะก่อนที่เราจะมีโควิดเนาะเราก็ไม่มีอะไรใส่เลยกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วทีนี้พอโควิดกักตัวมันก็มีเพนอันใหม่ขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยกักตัวแล้วน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักตัวเพิ่มสิ่งที่มันเคยใหญ่อยู่แล้วมันก็ใหญ่ขึ้นไปอีก
ใช่ถูกต้อง
<laughs> สิ่งที่มันแบบหาใส่ยากอยู่แล้วมันก็ยากขึ้นไปอีกอย่างเงี้ย
<chuckles> ไม่ต้องย้ำก็ได้ป่ะ
วันนี้ก็เลยแบบอ่าอ่ะสมมติว่าไม่มีไม่มีเราไม่ได้ออกไปช้อปปิ้งเนาะก็ยังเสื้อผ้าอันเดิมแต่ว่าวันนี้จะมาแชร์เทคนิคทำยังไงที่จะ
ใช่
พรางต้นแขนอันใหญ่โตของเราได้นะคะ
อ๋อใช่วันนี้เราต้องไปโชว์ต้นแขนในการฉีดวัคซีนด้วยนะ
อย่างแรก
วันนี้เราต้องเปิดโชว์นี้
ฮัลโหลแคนเซอร์
เนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปเปิดโชว์ เราไม่ถลกแขน
เชิญค่ะแผนกเพาะกายช่องสองอะไรเงี้ย
ใช่ เราต้อง <laughs> ทุเรศแล้ว เราต้องไปโชว์แขนให้พยาบาลและหมอ แล้วก็สื่อมวลชนต่างๆ เพราะว่านี้นะคะ น่าจะเป็นแบบการฉีดวัคซีนแบบรอบสื่อมวลชน แบบสำหรับเซเลบเซเลบริตี้เท่านั้น
รอบสื่อมวลชนพรมแดง
พรมแดงอะไรอย่างเงี้ย
เซเลบริตี้โอเค
เซเลบริตี้ มี
อ่ะเรื่องแรกที่ต้องรู้คือ
เดี๋ยวครับ มีโจรสลัดมาหนึ่งคน เดี๋ยวหม่ามีทำงานอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคนะ
เรื่องแรกที่ต้องรู้คือว่าปลายแขนเสื้ออยู่ตรงไหนสายตาจะไปอยู่ตรงนั้น
อืม แขนเสื้ออยู่ อยู่ตรงไหน ตาจะไปอยู่ตรงนั้น
อ่าสายตามันจะไปอยู่ตรงนั้น
โอเค โจรสลัดมาโอเค
เพราะนั้นถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยระหว่างการใส่แขนแบบที่มันมีปีกนะกับใส่แขนกุดไปเลยเนี่ยใส่แขนกุดหรือสายเดี่ยวยังจะดูอวบน้อยกว่า
อือฮึ แขนกุดหรือสายเดี่ยว เหรอ เราเข้าใจว่าเราอ่ะจะต้อง
ใส่แขนกุดแบบโชว์ทั้ง
มันมีปลายแขนหน่อย
เรียวแขนไปเลยเห็นแบบความยาวตลอดแขนเนี่ย
เห็นทั้งท่อนไปเลย
มันก็จะมันก็จะไม่ตันมาก <laughs> แต่ถ้าแขนมันมาแบบไม่ไม่นับแขนสั้นนะแขนสั้นนี้คือเราปิดมาแบบเกือบถึงศอกใช่ป่ะมันก็ช่วงที่มันใหญ่ๆมันก็ไม่เห็นแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือแบบแขนปกติใช้ได้แต่ถ้าแบบปริมปริมมางี้ปริมปริม <laughs> มันก็จะเป็นรัดรึงช่วงนี้พอดีอย่างเงี้ยเออแล้วก็
เดี๋ยวยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างในความพลาดแล้วกันแม้กระทั่งว่ามีความรู้นะคะก็ก็ยังก็ยังทำอะไรพลาดเช่นอันนี้คือเสื้อที่มี มี detail ช่วงปลายแขน อ่ะ จริงๆอ่ะ มันเป็นแขนสั้นปกติแหละ แต่ด้วยความมี detail แบบนี้ มันเหมือนมันจะสั้นขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วพอมีเปียๆเนาะ คนก็ไปมองตรงเนี้ย ถ่ายรูปมาแบบ บึบมากอะ บึบมากแขนใหญ่มากอุ๊ยเขียว
บิ๊กมาก อืม
มันก็จะแบบล่ำมากในช่วงนี้
วันนี้เราต้องใส่เสื้อตัวไหนไปฉีดวัคซีนเนี่ย
โอเค
เราเริ่มคิดแล้วนะเนี่ย ตอนแรกคิดว่าจะใส่เสื้อยืดอยู่บ้าน ก็ต้องใส่แขนกุดไปเลย เพราะว่าเราจะได้แขนดูเรียว
วิธีการใส่แขนยาวเนาะ ให้ ให้ดูแขนเพรียวเรียวเล็กลง ก็คือ
นะหรอตรงเนี้ยหรอ
ไม่ว่าเราจะแบบตัวหนาขนาดไหนนะ
นี้
แต่แบบช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่มันเรียวสุดแล้วแหละ ถ้าเทียบกับท่อนบน
เออ
ใช่ป่ะ เพราะนั่นก็คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ควรจะแบบเปิดเผยให้คนเห็นนี้นะคะ
อ่าฮะ
อ่า ช่วงนี้ ใส่เสื้อแขนยาวใส่แบบ
นี่คิด เอ่อแขนยาวก็ต้องใส่แค่นี้
มาถึงประมาณนี้ พอคนแบบสายตามันจำเป็นต้องมองตรงนี้ใช่ป่ะ เพราะว่าแขนเสื้อปิดมาถึงนี้นะ มันก็จะทำให้เราแขนยาวนะคะ มันก็จะทำให้เราดูแขนเพรียวลง
อืม
นี่
อืม
แต่ถ้าปิดมาหมดเลยเนี่ย
อย่างเงี้ยไปถึง
ปิดมาหมดไม่เห็นอะไรเลยใช่ป่ะ
อ่าก็จะ
แล้วเสื้อเราดันแบบโพร่งๆอีก
อืม
อ่ะ เราก็จะดูแบบแขนใหญ่ๆใช่ป่ะ ดูแขนโพร่งๆ แล้วโผล่มาเป็นนิ้วอ้วนๆอุ้มๆอีก <laughs> เข้าใจป่ะ
ก็ต้องทำเล็บยาวๆไว้ จะได้ดูเรียวๆเออ
แต่มันก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งแหละ ว่าอ่าถ้าแบบอยากเห็นความเพรียวเนาะ ก็โชว์ตรงนี้
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราใส่พวกเสื้อสูทก็เหมือนกัน เสื้อสูทเราก็ไม่ควรที่จะมีข้อแขนอย่างนี้
สูทก็ถกได้ถ้าเป็นแบบแฟชั่นผู้หญิงก็จะเอาถกขึ้นมามันก็จะดูแบบมัทแมงขึ้น
แล้วก็ต้องถกมาขนาดนี้ ถูกปะ
แล้วก็ดูแบบคล่องตัวดูเรียวขึ้น
เออ
แขนดูเรียว
เออ อ่าฮะ
นะ ความยาวแขน
โอเค
เอ่อ ปลายแขน แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากจะบอกคือช่วง เขาเรียกว่าช่วงวงแขนเนาะ รอบ เอ่อ <laughs> วงรอบรักแร้เนี่ยนะ
อืม
<clears throat> ถ้าคุณใส่เสื้อแล้ว เสื้อที่แบบ cutting ดีๆหน่อย มันก็จะแบบ เฮ้ย ไซส์มันจะเป๊ะ แล้วมันจะต้องแบบพอดีตรงนี้ ค่อนข้างพอดี แต่ถ้าเป็นเสื้อที่ ที่ทำมาเผื่อๆอ่ะ อ่า ใส่ได้หลายๆคนหลายๆไซส์อะ วงแขนมันจะแบบว่าค่อนข้างใหญ่ แบบไม่เนียบนะ วงแขนมันจะค่อนข้างใหญ่ค่ะ อันนี้จะทำให้เห็นแบบ
ค่ะแป๊บนึง อืม
ต้นแขนแบบใหญ่มาก
อือฮึ
เราไหมมีแบบเสื้อที่โครกๆ เสื้อแบบโครกๆ แล้วก็อ้อมีไหม
นี่ไงใส่อยู่ นี่ไงใส่อยู่
ลองกางแขนออกมาดิ เออ มันก็จะโหตัวก็ใหญ่ไปด้วยอ่ะ มันก็จะตัวอย่างเงี้ย
อ้าว ชิบหายแล้ว อ้าว ไปตั้งหลายนาทีแล้วนะ ไม่ทันแล้วดิ
อยู่บ้าน ฉันอยู่บ้าน นี่เดี๋ยวก็เปลี่ยนแล้วจะไปฉีดวัคซีนรอบ เซเลบริตี้
เออ รอบ เซเลบริตี้ คิดเอาเองนะ
โอเค
เขาเรียกว่าเป็นรอบลองของ ไม่ใช่รอบ เซเลบริตี้ รอบลองของ เออ
อืม คือทั้งหมดเนี้ยมันก็เป็นเทคนิคพรางตา อ่า หลักการของการแต่งตัวก็คือส่วนไหนที่แบบมันใหญ่เราก็อย่าไปให้คนดูเยอะ ส่วนไหนที่เรามั่นใจก็แบบโชว์ไปเลยค่ะ อะไรประมาณนี้ ใช่ป่ะ
อืม
อืม อันนี้ก็ไม่ได้คือ คือมันไม่ได้ทำให้แขนเราเล็กลงจริง แค่ทำให้คนมองมาแล้วแบบเออ รื่นรมสบายตา
งั้นเราต้อง
ไม่ ไม่มีคำถามกับจุดนั้นมากไง
เรา เราต้องลองใส่เลย ไม่ต้องลอง
ลองไหมวันนี้อ่ะเอามาดูสีจะใส่ชุดไหน
ชัดเจน ดูดิ ดูอ้วนกว่าขนาดเมื่อกี้กะ
มัน มันไม่พอดีตัวไง มันก็จะ
ใหญ่มาก
เออเนี่ย อ่ะ ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้เลย
เดี๋ยวนะ
เนี่ย พอมันไม่เป็นทรงใช่ป่ะ คนก็จะจินตนาการว่าทั้งลำตัวเราและลำแขนเรามันช่างมโหฬาร
แล้วก็ไม่มีขัด
อืม
ไม่เป็นแบบเป็นไหล่แบบ
เออ ไม่มีไม่มีช่วงไหล่
แบบแบบไม่ ไม่มีไอเนี้ย ช่วงไหล่อ่ะ มันก็ยิ่งดูอลังการใช่ไหม
อืม ดูห่อเหี่ยวมาก ใครซื้อมาให้นี่ เสื้อตัวนี้
ซื้อเองสิ
ประเด็นคือถ้าอยากจะใส่แขนกุดก็ให้กุดไปเลย
มาดูเลย
ถ้าอยากยาวก็ยาวมาประมาณนี้แล้วกัน อ่ะโอเค ตกลงว่าอ้อก็ได้ชุดพร้อมไปฉีดวัคซีนแล้ว อันนี้ก็
อืม
เหมาะมากเพราะว่าแขนกูดเลยเนาะ ได้เห็นลำแขนไม่ต้องถกด้วย ไม่มีการแบบเซอร์ไพรส์ถกขึ้นมาว้ายทำไมใหญ่จังอะไรเงี้ย
ต้องถก
อ่ะใหญ่อยู่แล้ว <laughs> โชว์ไป
นั่นไง นั่นไง นี่คือทำคลิปมาเพื่อหลอกด่า ทั้งนั้น ยังไม่มีอะไรดีเลยเนี่ย
แล้ว
ตั้งแต่ ตั้งแต่เปิดรายการมาเนี่ย
อันนี้ ชุดนี้เลือกได้ดีค่ะ เพราะว่าเป็นคอวีเนาะ ก็จะแบบ เออ ทำให้เราดูผอมเพรียวลง คอยาวขึ้น พรางหน้าอกด้วยอะไรเงี้ย ถ้าแบบอกแน่นๆ อะไรแบบนี้ก็ให้คอลึกๆหน่อย ใส่คอวี เปิดเยอะๆ ช่วง ช่วงอกก็จะดูอึดอัดน้อยลง ชุดนี้ดีค่ะ
โอเค ผ่านได้
โอ้มีอะไรจะฝากถึงคนที่ลังเลเรื่องการลงทะเบียนฉีดวัคซีนไหมคะ
ไม่ต้องลังเลนะคะ ฉีดให้เร็วที่สุด วัคซีนอะไรก็ได้นะคะ เพราะดวงเรายังไม่ได้ตายตอนนี้ บอกเลย
<laughs>
<laughs>
แม่หมอ
แม่หมอ คือไม่ต้องกลัวนะคะ
เออ
ว่าเราจะตายด้วยวัคซีนว่าจะตายด้วยโควิด
ดูจากหนี้สินที่มีอยู่แล้ว ยังไม่มีใครอนุญาตให้ตายตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ก็
ใช่ ถูกต้อง
ฉีด ฉีดไปก่อน ฉีดเลยค่ะผลข้างเคียงแบบขั้นร้ายแรงเนี่ยมัน
ใช่
มันแบบมี เปอร์เซ็นต์มันต่ำมากจริงๆแล้ว
ใช่ ต่ำมากต่ำมาก
มันก็ไปฉีดกันเถอะ ทุกอย่างจะกลับมาคืนสู่สภาวะปกติ
ใช่
กลับมาใช้ชีวิตกันได้โดยเร็ว
ถูกต้อง
เดี๋ยวเราจะได้แบบ
ใช่
มาอัดรายการด้วยกัน <laughs> หรือไปช้อปปิ้งด้วยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อะไรกันด้วยกันคืออะไร ถ้าเราไม่ฉีดเราก็ไม่ได้ออกไปไหนกันสักทีเนาะ แล้วก็ฉีดให้เยอะที่สุดนะคะ
อืม
มันก็ปลอดภัย แบบคือมัน safe ที่สุดแล้วคือการฉีด ไม่ต้องคิดอะไรมาก ได้วัคซีนอะไรมาฉีดให้หมด
วันนี้ฝากไว้สำหรับเทคนิคการเลือกเลือกเสื้อพรางแขนเนาะ
ลาไปฉีดวัคซีนก่อน ฮะ
เสื้อสำหรับไปฉีดวัคซีนต้องโชว์ต้นแขนใช่ไหม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เพื่อสำหรับฉีดวัคซีน
สวัสดีค่ะ